สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ wangkham แฟมิลี่ตอนเที่ยงนะครับพี่น้องมากินข้าวเที่ยงด้วยกันครับวันนี้ผมมากิน ข้าวกับแม่นะครับ คุณแม่จอมศรีนะครับ อยู่อำเภอวังยางจังหวัดนครพนมนะครับบ้านนาคอยนะครับ มาทานกับข้าวฝีมือแม่อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ มันอร่อยแน่ๆเลยนะครับ ทานมาตั้งแต่เด็กยังไม่เบื่อเลยนะครับ ไปดูครับว่าครับเมนูแนะนำวันนี้ก็คือก้อยบักหอยพี่น้องโอ้โหนี่ครับพริกสด สุดๆเลยครับนี่
ตำแตง
ตำแตงก้อยหอย นี่ครับหอยเชอรี่เห็นปะ
มิสลี
โอ้โหตำแตงไข่ต้มนะครับ แล้วก็มีแคบหมูมีกบย่างปลาดุกด้วย นะครับ
มีทุกอย่าง
ฝีมือแม่ผมไม่ธรรมดาครับแซ่บอยู่แล้ว อ๋อมีช่างดิวด้วยมาทานด้วยนะครับ ช่างดิวกับช่างต่อย หลังจากที่ผ่าเครื่องรถมาแล้ว นี่ครับช่างต่อยพวกเราเนี่ย
เอาไปเก็บกินข้าวก่อน
ลูกอีสาน100%พี่น้องข้าวเหนียวครับ นี่ครับผม ไปลุยกันเลยครับ ก่อนเลยผมนี่ครับก้อยหอยครับบ่ให้พลาด
ก็อย่าเปียดหาตัดออกพีกันเด้อเลย
โอ้โห กินไอ้น้องเอ้ย ครับครับ
แซ่บบ่ แซ่บอีหลีเด้อ
เป็นไงทั้งเดียวเป็นไง
ยอดครับ
สุดยอด
มีอะไรจะกินของมือ
แนะนำนะครับว่าก้อยหอยนี่ใส่ขิงนะครับ
ใส่ขิงใส่ถั่ว
ใบขิงนี่โอ้โหหอม
ใส่หัวปีถ้ามีหัวปี
หอมนะครับนี่ หอมมากเลย
นี่เราถึงนั่งบริษัทเขากินนี่ร้านไหน
นะครับ
ไม่อ่านว่า
ลองแคบหมูแคบหมู ตำแตง ตำแตงฝีมือแม่นะครับลองดูครับ มื้อเที่ยงของเราวันนี้
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
นี่ครับ
เหลือหอมหอม
รสชาติยังคงที่นะครับ คงเดิม
อายุ62แล้วยังเหมือนเดิมบ่
อายุ62ยังกับเท่าฝีมือตอน20นะครับ
เยอะๆแก่จะปลาเค็มมากิน เดี๋ยวแตก แต่มันจะจืดบ่รู้ เปรี้ยวอยู่แล้ว
ถ้าตอนช่วงแกอายุ20กว่าๆนี่ต้องเนียนมังอื้อครับพี่น้อง มังอื้อหน่อย
เจ็บปวดหน่อย
แต่ปลาเค็งหน่อย
ผมน่ะเป็นคนที่หาเนี่ย ผมเป็นคนไม่ใช่เบสบอก
ผมไปปักเบ็ดครับ
ยังอยากเบิกกินน้ำเพิ่มตาย เดี๋ยวยายกินมันจะบาด แล้วก็ปิดไม่รู้ค่ะเวลา
เดี๋ยวสักวันต้องไปนั่งเหลาคันเบ็ดนะครับไปปักตามคันนา หน้านี้ต้นข้าวเขียวๆเนี่ย
น้ำเห็นบ่ล่ะ
ปลาโตแล้วฮะ
ภาษา ปลาลูกสาวบ่ล่ะ เกลือบอกเป็นปลาเป็นอันเนี้ยใช่ไหม ไม่ได้ จำไม่ได้
ยังได้อยู่เลย
เรามีสอนเนาะทั้งสอนนั่นก็ได้ฮะ สอนนี้ โอ้โห
ถ้าพูดถึงปลาเยอะแนะนำเลยครับสุพรรณบุรีครับ เดี๋ยวลองไข่ต้มนะครับตำแตงเขาต้องคู่กับไข่ต้ม
ไงบอกว่า
โอ้นี่เป็นไข่เป็ดด้วย
หาดูกัน เป็นยังไง
ไข่เป็ดด้วยนะครับเนี่ย สุพรรณนี่ปลาเยอะตัวใหญ่ครับ ได้ง่ายจนไม่อร่อย
น้ำนั่งคือกัน
ครับ
ไข่ต้มสุดยอดครับ ไปไหนช่างดิวไข่ต้มหน่อยดิ
เนี่ยกินกับตำแตงครับ
แตงไข่ต้มนี่ที่มาคู่กันครับ
เอา
นี่เด้อพี่น้องเด้อแนะนำครับผม ขาดบ่ได้ก้อยบักหอย มันต้องมีลูกโดดครับ พริกสดครับ มาจากเครื่องหน่วยเลยนี่
มันออกมาจากครกเลย
นี่ครับไอ้น้องครับ สดๆครับครึ่งหน่วย จากต้นครับ ได้ที่กันพี่น้องเอ้ย แล่นหันก่อน
เพชรหวังมาหากระเป็น
ก้อยหอยครับ
หน้ากระเป็นผิดว่า
ใส่ขิงเนี่ยอร่อยกว่า ใส่ต้นหอมอีกนะครับหอม เอาพริกสดพริกสดลงไปลูกโดด คงเดิมครับฝีมือแม่ผมไม่มีตกครับ
มาตายมาตุ่มเนี่ยตาย ปันโบ
เมื่อคืนนี่ฝีมืออยากตกในจะน้อยแล้วว่าผมสุดโดดเบิดพอนะแต่ดึมตึม <laughs> แต่มังหงเมื่อคืนนี่
ตำหง ตำหง ตำหงมันเหมือนเลยนะเขาปิดหลานเมื่อ ว่าไม่ถูกฝนจะตกนะ
โอเล่นครับโอเล่นเราเฮ็ดแซ่บครับ เราเป็นกลุ่มแม่บ้านที่ทำอาหารตลอดครับ
เนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่ได้ว่า
ไอ้จอมนี่ไปทำอาหารทุกงานงานแต่งงานบวช งานวัด
มันจะงานเขาออกลูกมาโคตรแสน
แกงหมูครับ
ต้องไปเห็นอยู่เนี่ย เรื่องอย่างยาวนี่ละเขาเนี่ยชุ่มหน่อยใช่ ชุ่มหน่อยกับชุ่มนางดาไม่บัน นัดเข้าไปเขาอีจันเนี่ยเรื่อย นัดเข้าไปจัน
เขาว่าอีน่ายนี่คือกี่ตัวใส่ง่ายแท้เขาว่า <laughs> พูดเล่นนะครับจริงๆแล้วแกทำอร่อยครับ ช่างต่อยเป็นช่างต่อย
อร่อยครับ
อร่อยครับช่างต่อยจะพูดน้อยครับ พูดน้อยต่อยนานนะครับ
ไปนั่ง
ของโปรดของช่างต่อยก็คือก้อยกระป๋อมพี่น้อง
มันไม่ได้ยำ
เดี๋ยวเมษาก่อนเด้อ
บ่ได้ครับบ่ได้ เขาเป็นสัตว์สงวนแล้ว
บ่
อืม
อย่าเลยบ่เลย
เขาจับแล้ว
แล้วหน่อยเขาก็ไปอยู่สบายมากเลย
ครับ
โอ้ยเพชรไหม
ถ้าอยากไปยิงกระป๋อมไปยิงอยู่ลาวลาวยังบ่เป็น
โอ้ย ไอ้ เฮ็ดวีซ่าผ่านผมได้จึงได้ไปลาวก็ได้
เราธรรมชาติก็ยังดี สัตว์ป่ายังเยอะ
20 ปีหลังมาฮะ เขาเคยไปแบบว่าเขาเคยไป ไปแต่เดียวนึงกับไปงานทาสซ้ำที่เรือขามไป เบิ่งกำลังหมอวงเขาติด
เอาแล้วครับพี่น้องเรียบร้อยครับจังแซ่บบ่แซ่บให้เบิ่งผลงานกันแล้วกันครับ สุดยอดเลยครับกินสี่คนเลยเนี่ยครับมัด ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะ พวกเรานะครับ ครอบครัว wangkham แฟมิลี่นะครับ ทุกคนขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ฝากเลยเด้อครับเด้อสู้ผมบ่ค่อยมีเงินมีทองนะครับ เพื่อได้เงินในทองนะเพื่อนมาใส่ส่งลูกหลานเรียนหนังสือนะครับเนาะ
ไป
ฝากขอบคุณมากๆครับ
คำสุดท้ายครับ น้องโปม
เจอกันที่ต่อไปครับผม
พอแล้วครับไป